วันนี้พวกเราก็มีโอกาสได้มาปิกนิกใช่ เพราะว่าที่จริงแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของแม่จูเลียน แล้วก็พวกเราก็แบบ จูเลียนก็คิดถึงแม่ แล้วเราก็แบบเออทำอะไรดีนะวันเกิดแม่ เราก็เลยแบบโอเคงั้นเรามานั่งทานข้าวแต่ว่า <laughs> บรรยากาศไม่เป็นใจเพราะว่าฝนตก แต่ว่าเราก็มีดอกไม้มาระลึกถึงแม่ แล้วเราก็จะเราคิดว่าเราจะได้มานั่งอธิษฐานกันที่นี่ด้วย แล้วก็อยู่ในธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างขึ้น
วันนี้ฉลอง วันเกิดของแม่ แม่ตายประมาณ6 ปีที่แล้ว จากอัลไซเมอร์สนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่มีภริยา แบบให้เรามีเวลา แบบอธิษฐานของแม่ แล้วก็ฉลองชีวิตของแม่ด้วยนะครับก็วันนี้ มี apple pie นะครับ เพราะว่าแม่ชอบกินตลอดนะครับ
ว้าว
<laughs> ชอบกิน pecan pie เพราะว่าเวอร์จิเนียมีพีคานเยอะ เรามีต้นไม้ที่บ้านในเวอร์จิเนีย แล้วก็แม่ทำ pecan pie ตลอด แต่ว่าที่เชียงรายก็ไม่มี pecan pie เนาะ <laughs> แต่ว่าแม่ไม่เป็นไรแม่ก็ชอบ apple pie ด้วยนะครับ อันนี้เป็น วัฒนธรรม ของอเมริกา มาก ๆ เลย <laughs> ก็เลยเราจะ กินด้วยกัน แล้วก็ คิดถึงแม่ แล้วก็เล่าให้ฟังแบบ เรื่องของแม่ เขาเป็นคนใจดีแล้วก็รับใช้พระเจ้ากับไป บริจาค ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ ดูแลจูเลียน เตรียมจูเลียน เป็นผู้รับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ ก็เลยวันนี้ ขอบคุณพระเจ้ามากๆสำหรับ ครอบครัวแล้วก็ ภริยาด้วยนะครับ